มาด mmm ื people, ่มกาแฟน้ำกันท่านผู้ชมมามากาแฟยามือเศร้าเนาะดื่มกาแฟน้ำมือเศร้ากาแฟสองเดี๋ยวนี้สองหนึ่งสองพันกีบแล้วเนาะสองสองพันกีบเนาะสองพันจีบสองพันกีบเนาะจอกสองพันแล้วเมื่อก่อนสองละพันเนาะเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วเนาะมีไวไวเนาะเมื่อก่อนเนาะ หอสองพันเนาะมาเรื่อยๆเลยเลยสองพันตลอดอาจจะพันห้าด้วยซ้ำสามหอห้าพันแต่ตอนนี้เนาะยำๆเนาะละไวๆขึ้นเป็นหอสามพันแล้วเนาะสามพันกีบเนาะหูสามพันเนาะฟังคือว่าเพงเนาะสองพันสองพันบริคิดไรค่ะต้มน้ำโอ o เนาะมามามาดื่มกาแฟน้ำกันเนาะ ทุกอย่างเข้าขคงแพงเนาะเข้าป่าอาหารทุกอย่างแพงมืดเลยเดี๋ยวนี้นะเนาะมีแต่นอไม้เด้อคันไปหาเอาบบได้ซื้อเนาะนอไม้เก็บพักเก็บป,ปูเก็บอย่างน้ำให้น้ำนาบบได้เสียเงินแต่นี่ีแพงสามพันแล้วตะกี้สองห่อห้าพันเนาะเดี๋ยวนี้บบได้แล้วสามพันทุกอย่างขึ้นมืดบ่ว่าจะเป็นมักเพชรเออโบแมนเนาะ <laughs> บพว่าจะเป็นน้ำปูน้ำป่าเนาะเครื่องปรุงต่าง,งๆเนาะ ทุกอย่างเนาะน้ำตองน้ำตาลอย่างต่างๆแพงหมดละเดี๋ยวนี้เพียงก็ได้กินและกาแฟน,นี่นะคอนกินซูมือเนาะโอ้ดื่มซูมือเด้ก่อนไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานมามาเอาบรรยากาศธรรมชาติน้ำกันเนาะชิปกาแฟชิปกาแฟยามุเ้าฮอ,อนฮอนฮอนฮอนบรรยากาศ ธรรมชาติเนาะฝนแล้วดูฝนนี่กะต้นไม่งอกงามดี้ต้นกล้วยกะงามมะหมักลำง่ยเป็นต้นนั้นเป็นหลายก่อนแนเบงจะเห็นได้เนาะโอเคมา,มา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 เอากาแฟน้ำกันยาเมื้อเช้าเนาะเขายากมากเพลงคือเพื่อนว่าแหละเนาะยุกนี้นะยุกประหยัด เอาเลยด้อมามามาดื่มน้ำกันเนาะบรได้ซื้อแล้วกาแฟเป็นทงนะสิบสองพันหนึ่งมืนสองพันกรีบอาจจะเป็นหนึ่งมืนห้าพันกรีบก็เป็นได้เนาะคาดคะนีเนาะเลยบรได้กินเนาะกินอันนี้เอาซะอันนั้นมันแทงในประหยัดเอาในสองพันเนาะกินได้คือกัน <c oughs>